สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม LISREL เป็นคลิปที่ สิบเจ็ด เนื้อหาในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Multi-group Path Analysis นะครับสำหรับ Multi-group Path Analysis นั้นเป็นการวิเคราะห์ Multi-group ใน LISREL นะครับ ซึ่งไม่ได้มีการใช้กันอย่างแพร่หลาย เช่นเดียวกับโปรแกรมอื่นๆนะครับที่นิยมใช้ Multi-group ผ่านโปรแกรม AMOS นะครับส่วนโปรแกรมอื่นก็ใช้งานได้นะนะครับ แต่ตัว LISREL เองจะมีการใช้ Multi-group ค่อนข้างน้อยมากครับ หรือแทบจะไม่มีนะครับการวิเคราะห์ Multi-group Path Analysis ก็คือการวิเคราะห์อิทธิพลเส้นทางที่มีข้อมูลอยู่หลายกลุ่มครับ ด้วย LISREL นั้นมีภาษาและศัพท์ของตนเองนะครับ ที่เรียกว่า jargon นะครับ jargon ก็คือเป็นศัพท์เทคนิคเฉพาะนะครับทำให้ยากแก่นักวิจัยโดยทั่วไปหรือมือใหม่ที่จะเข้าถึงและเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ดังนั้นการวิเคราะห์ Multi-group ใน LISREL จึงไม่ได้ง่ายครับ ไม่ได้มีสื่อหรือมีสื่อน้อยนะครับ ที่จะทำให้เราได้เรียนรู้นะครับ คลิปนี้เป็น Original Content นะครับ ก็เป็นความรู้ที่จัดทำขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับ เผยแพร่ทางทางสาธารณะนะครับ ซึ่งผมก็เผยแพร่ผ่านทาง YouTube นะครับสำหรับการวิเคราะห์นะครับตัว Multi-group Path Analysis เองนะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ โดยที่ตัวซ้ายมือนี้นะครับ เป็นการวิเคราะห์ Multi-group Path Analysis ใน AMOS นะครับ ทีนี้ทำไมต้องวิเคราะห์ Multi-group Path Analysis ใน AMOS เพราะว่าในโมเดลนั้นนะครับเป็นลักษณะสิบ Input Matrix นะครับ Input Matrix ก็คือ สิบ Element นะครับ แล้วก็มีการประมาณค่าอยู่ สิบ ซึ่งมันทำให้ไม่สามารถที่จะทดสอบโมเดลได้นะครับ การแก้ไขปัญหาก็คือการวิเคราะห์แบบ Multi-Group Analysis ครับ เมื่อทำการแก้ไขวิเคราะห์ข้อมูลแบบ Multi-Group Analysis แล้วนะครับ โดยทำการ Constrain อิทธิพลเส้นทางทำให้โมเดลนะครับประมาณค่าพารามิเตอร์น้อยลงนะครับ เมื่อโมเดลประมาณค่าพารามิเตอร์น้อยลง ก็ทำให้สามารถที่จะทดสอบโมเดลได้นะครับ ซึ่งตัวนี้โมเดลได้ p-value จุดศูนย์เก้า นะครับ ก็แสดงว่าโมเดลกับข้อมูลนั้นมีความสอดคล้องกันนะครับ ทีนี้ใน LISREL เองนะครับ ผมก็จะใช้กรอบแนวความคิดในการทดสอบเช่นเดียวกันครับ ก็จะเป็นกรอบแบบนี้นะครับ นะก็คือตัว P E ก็คือตัวนี้ครับ Psychological Empowerment นะครับ C S ก็คือ Career Satisfaction นะครับ ซึ่งก็จะมีตัว Work Life Balance กับ Intention to Stay นะครับ ตัวนี้เป็น Conceptual Framework นะครับ ที่จะมารันใน LISREL นะครับ ทีนี้นะครับข้อมูลนะครับใน LISREL ถ้าใช้ Multi-group ตั้งแต่เวอร์ชันสิบ ลงมานะครับ ต้องแยกข้อมูลตามจำนวนกลุ่มครับ ข้อมูลที่ใช้เป็นข้อมูล Married Group กับ Single Group นะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูนะครับ ข้อมูลจะต้องแยกเป็น สอง ไฟล์นะครับ ถ้ามี สอง กลุ่มก็ สอง ไฟล์ สาม กลุ่ม สาม ไฟล์นะครับ ทีนี้นะครับในคำสั่งที่ใช้ผมก็จะแยกเป็น Single Group กับ Married Group นะครับทำการรันนะครับ Multi-group Path Analysis นะครับ โดยที่สร้างเป็นนะครับ Conceptual Framework แบบนี้ อันนี้เป็น Single Group อันนี้เป็น Married Group นะครับ แต่ว่าโมเดลลักษณะเป็นโมเดลเป็นแบบ just identify อย่างที่ผมกล่าวไว้ตอนแรกครับ ถ้าเราจะวิเคราะห์ตัว ข้อมูลนะครับ หรือโมเดลนี้นะครับ ให้สามารถทดสอบโมเดลได้ก็ต้อง constrain อิทธิพลเส้นทางนะครับ อันนี้จะเห็นว่าตัว degree of freedom เป็นศูนย์นะครับ ไม่ต้องตกใจนะ มันเป็นลักษณะของโมเดล just identify นะครับ ก็คือตัว input กับ input matrix data หรือ element นั้นเท่ากับตัว ตัว parameter ที่โปรแกรมจะต้องประมาณค่านะครับ มันก็เลยได้ degree of freedom เป็นศูนย์นะครับ ทีนี้นะครับเราลองปรับโมเดลดูนะครับ โดยทำการ constrain อิทธิพลเส้นทาง หนึ่ง เส้นนะครับ ก็คือเส้นนี้ครับ จาก work life balance มาที่ ไอ เอส นะครับ เราจะเห็นว่านะครับได้ p value ศูนย์จุดหนึ่งห้าเจ็ด นะครับ ซึ่งก็แสดงว่าโมเดลกับข้อมูลนั้นสอดคล้องกันนะครับ โดยที่นะครับอิทธิพลเส้นทางอื่นๆนั้นนะครับ ก็จะไม่เท่ากันเพราะว่าไม่ได้ constraint นะครับ อันนี้ constraint นะครับมีเส้นเดียวนะครับที่ constraint ก็คือเส้นนี้นะครับ ส่วนเส้นอื่นไม่ได้ constraint ดังนั้นจะเห็นว่าอิทธิพลเส้นทางนั้น ก็แตกต่างกันตามกลุ่มนะครับ แต่ว่าเมื่อทดสอบแล้วก็แสดงว่าโมเดลทั้งสองนั้นนะครับไม่ได้แตกต่างกันครับ เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันดูนะครับ ก่อนอื่นท่านต้องเปิดโปรแกรมนะครับ LISREL ขึ้นมาก่อนนะจากนั้นก็สร้างเป็นโมเดลครับ ผมก็จะเป็นขอใช้ผ่านตัว LISREL Project นะครับ จากนั้นโอเคครับ ผมก็จะตั้งชื่อตัวโมเดลนะนะครับ ตัวนี้เป็นนะครับ mg part นะครับอ่าอ่าอันนี้ผมขอเป็นเลขสองนะครับอ่าโอเคครับ ทีนี้นะครับ เราได้แล้วนะนะครับ ตัวโมเดลทีนี้ผมก็ทำไง ผมก็มาเซตนะครับตัว title นะนะครับ ตัว title นี้ก็ให้เป็นอะไร เป็น multi group นะครับ Multi-group Path Analysis นะครับ จากนั้นก็ next ครับ มาเป็นกลุ่มแล้วนะครับ กลุ่มนี้จะเป็น Single นะครับ Single กับ Married นะครับ ก็คือโสดกับสมรสนะนะครับ จากนั้นผมก็มากำหนดตัวข้อมูลครับ observable นะครับ ผมไปเรียกตัว data มาก่อน ตัวนี้ใช้ตัวไหนครับ ตัวแรกผมเรียก single นะครับ ตอนนี้ก็โอเคครับ ตัวแปรแฝงไม่มีผมก็จะข้ามไป แล้วก็ข้ามไปอีกครับ ทีนี้นะครับก็ต้องมากำหนดตัวโมเดลครับ โมเดลว่า ตัวไหนเป็นตัวแปร x นะครับ ตัวไหนเป็นตัว y อันนี้เป็น x ครับ ตัวนี้เป็น y นะครับ จากนั้นก็ next ครับ อันนี้ไม่มีตัวแปรแฝงข้ามไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มากำหนดค่านะครับ ตัวกำหนดค่าตัวนี้นะครับ เราต้องมากำหนดตัวความสัมพันธ์ของโมเดลตัวพารามิเตอร์นะครับ จากนั้นก็ next ไปนะครับ แล้วก็ finish นะครับ ตัวนี้เราจะได้คำสั่งมานะครับ ตัวที่เราจะต้องมาปรับเปลี่ยนก็คือตัวคำสั่งที่เป็น single ตัวนี้นะครับ มันจะต้องเป็น married นะครับ แล้วก็นะครับ คัดลอกตัวอะไรครับ ตัวโมเดลนะครับ คัดลอกตัวโมเดลมาวางที่นะครับในไดแกรมของ Married นะครับ ตัวนี้เราก็จะได้แล้วนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ นี่เป็นคำสั่งที่ใช้ run LISREL นะครับ แบบ Multi-group Path Analysis นะครับ จากนั้นก็กด run ครับผมก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าตัวโมเดลนั้นนะครับ อาจจะดูไม่สวยนะนะ เราก็ต้องมาปรับปรับหน่อยนะครับ ผมจะขยายก่อนนะครับ จะเห็นว่านะครับออขอดึงก่อนนะครับ ดึงมาแล้วก็ดึงมาแล้วก็โอเคครับ ตัวนี้นะนะครับ มันเส้นไม่ตรงก็ต้องปรับให้เป็นเส้นตรงครับ แล้วก็เออไม่สวยอยู่ดีนะเส้น ปรับมานะครับ อันนี้ก็จะปรับมาหน่อยนึงนะครับ โอเคนะครับ อ่าเราก็จะได้ละ ถ้าเกิดมองไม่ชัดมันเป็นสีดำไป แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ครับ เป็นฟิลเตอร์นะ เอาเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ ดูสะอาดตา ตอบโอเคนะครับ เลือกพร้อมกันได้ไหมนะครับ option เป็นฟิลเตอร์สีขาวครับ ก็โอเคนะครับ โอเค อ่าไม่ยอมนะครับ เราต้องทำทีละอัน ฟิลเตอร์นะ โอเค อ่ะ เลือกไปอย่างสีขาว โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโมเดลนะครับ ที่เราจะทดสอบนะครับ จะเห็นว่านะครับ การทดสอบนั้นเราจะเห็นว่าโมเดลนั้นนะครับมี degree of freedom เท่ากับศูนย์นะครับ ไม่สามารถที่จะรันทดสอบโมเดลได้นะครับ ตัวที่นะครับเราจะทำนั้นก็คือการ constrain ตัวเส้นทางนะครับ ตัวเส้นทาง ดังนั้นตัว constrain เส้นทางแล้วก็นะครับไปที่อันนี้เป็น single อยู่นะครับ อันนี้เป็น single แต่ว่า just identify เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะประมาณค่าพารามิเตอร์ให้ได้นะครับ ตัวนี้เป็น single นะ ตัวนี้เป็น married นะครับ จะเห็นว่าอิทธิพลเส้นทางนั้นต่างนะครับ เปลี่ยนไปนะ เพราะว่านะครับมันเป็นคนละกลุ่มกันนะครับ แต่ทีนี้นะครับถ้าเกิดเราวิเคราะห์แบบที่ไม่ constrain ตัวอิทธิพลเส้นทางทำให้ degree of freedom มันเท่ากันกับตัว covariance matrix นะครับที่นำเข้าไปวิเคราะห์ degree of freedom เลยเป็นศูนย์นะครับ เราจะต้องลดตัวการประมาณค่าหรือพารามิเตอร์ของโมเดลลงนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบโมเดลนะครับ ผมจะ constrain ตัวเส้นทางนี้นะครับแล้วก็ไปที่นะครับ set to นะจากนั้นนะครับผมก็ไปเปลี่ยนตัว single ครับแล้วก็ไปที่ไหนครับ continue นะครับผมก็เซตตัวนะครับ constraint อิทธิพลเส้นทางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับลักษณะนี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะทดสอบโมเดลได้นะครับ โดย constraint อิทธิพลเส้นทาง หนึ่ง เส้นนะนะครับโดยที่อะไรครับ โมเดลไม่ต้องทำการประมาณค่าทั้งหมดนะครับโดยที่ทำการประมาณค่าระหว่างกลุ่มที่เป็น single กับ married ในเส้นทางนี้เพียงแค่ หนึ่ง ค่า จะทำให้ degree of freedom เขาลดลดลงนะครับตัวพารามิเตอร์ที่ต้องทำนายลดลง แล้วก็ทำให้ degree of freedom นั้น มีค่ามากขึ้นนะครับ ผมก็จะกด run ครับ จะเห็นว่านะครับ เราได้ degree of freedom เป็น หนึ่ง เพราะว่าเรา constraint เพียงแค่เส้นเดียวนะครับ แต่ว่าตัวอย่างใน AMOS นั้นเรา constraint กันหลายเส้นนะครับ เลยทำให้ degree of freedom เยอะนะครับ ตัวนี้ผม constraint เพียงแค่เส้นเดียวนะครับ เสร็จแล้ว p-value ได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ก็แสดงว่าโมเดลกับข้อมูลนั้นมีความสอดคล้องกันนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอะไรเอ่ย ตัวโมเดลตัวนี้อาจจะนะครับ มันอาจจะไม่เส้นตรงนะนะครับ ก็ปรับให้เป็นเส้นตรง อาจจะมีการโยกเส้นหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นซิงเกิลนะนะครับ เป็นโสดนะครับ คนโสด สังเกตดูว่าเส้นค่าอื่นนะครับ จะเปลี่ยนไปยกเว้นตัวนี้ เพราะว่าเรา constraint มันนะครับผมจะเปลี่ยนเป็น married นะครับ เห็นไหมครับ ตัวค่าอื่นๆจะเปลี่ยนไปยกเว้นตัวค่านี้นะครับ จะคงที่นะครับออีกทีหนึ่งครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ท่านจะสังเกตว่าค่าอิทธิพลเส้นทางนั้นแต่ละเส้นทางนั้นเปลี่ยนไป เพราะว่าผมไม่ได้ constraint มัน ผม constraint เฉพาะตัวนี้นะครับทำให้โปรแกรมนั้นทำการประมาณค่าพารามิเตอร์ลดลงไปหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำให้ degree of freedom จึงเกิน ศูนย์ มานะครับกลายเป็น degree of freedom เป็น หนึ่ง และสามารถที่จะทดสอบโมเดลได้นะครับ นี่คือลักษณะของการวิเคราะห์ Multi-group Path Analysis ในโปรแกรม LISREL นะครับ ในโปรแกรม LISREL เองถือว่าเป็นโปรแกรมเจ้าตำนานที่ใช้วิเคราะห์ เอส อี เอ็ม นะครับ ดังนั้นความเป็นมนต์ขลังของมันเนี่ยมันก็ทำให้นะครับหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบนะครับ ทั้งอาจารย์มหาลัยแล้วก็นักวิชาการบางท่านนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ การวิเคราะห์แบบจำลองสมการโครงสร้างก็จะถูกนำมาใช้นะครับ ก็คือหมายความว่า LISREL เองเนี่ยนิยมนะครับถูกนำมาใช้วิเคราะห์แบบจำลองสมการโครงสร้างที่มีตัวแปรแฝง ซึ่งอาจจะเป็น ซี เอฟ เอ Path Analysis หรือจะเป็น เซม ก็ได้นะครับ แต่ว่านะครับมีบทความน้อยมาก หรือแทบจะไม่มีเลยที่จะใช้โปรแกรม LISREL วิเคราะห์ Path Analysis แบบ Multi-Group Analysis นะครับหรือจะเรียกว่าเป็น Multi-Group Path Analysis นะครับ มีน้อยหรือแทบจะไม่มีเลยนะครับ การเผยแพร่นะครับ Multi-Group Path Analysis ใน LISREL คลิปนี้ ก็ขอเป็นแนวทางนะครับ ให้สำหรับนักวิจัยที่สนใจที่จะวิเคราะห์ประเด็นนี้โดยใช้โปรแกรม LISREL นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องภาษาอังกฤษ แล้วก็ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ